รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบระบบหูหิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony Model CFS E14 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ ใช้ถ่านได้นะครับถ่านเบอร์ 4 6 ก้อนนะครับ เลข serial ยังอยู่สภาพสวยนะครับเสาวิทยุตรงรุ่นนะครับ ใช้งานเต็มระบบไปเริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ จะ test ระบบวิทยุเลื่อนมาขวาสุดเป็น AM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เลยจาก 92 เมกะเฮิรตซ์123 Channel จนถึง 108 นะครับ
ผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ
อันนี้ AM เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น FM นะครับ
และสถานการณ์น้ำในช่วงระหว่างวันที่ 27 พฤษภาคมถึง
มีตัวเขียนไว้เรียบร้อยสถานะไฟติดครบนะครับ
1 มิถุนายนนี้โดยให้พื้นที่เฝ้าระวัง 17 จังหวัด
อันนี้จะเป็นช่องใหม่นะครับ
ซึ่งจังหวัด
ตัวนี้เสียงดีมากนะครับ พกพาสะดวกใส่ถ่านได้ เสียบไฟบ้านเราได้นะครับ
สเปรย์เพื่อการดูแลช่องปากขนาดพกพา
ผมทดสอบอัดนะครับอัดจาก
ดูแลลำคอและช่องปากด้วยสารสกัดธรรมชาติ 11 ชนิดลดการระคายเคือง
วิทยุลงเทปนะครับ
และช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียช่องปากสะอาด
กด Record บวก Play นะครับ
ลมหายใจสดชื่น My Mouth Spray 4 แพ็กเกจหรู พร้อมเซอร์ไพรส์ในกล่อง โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 4 ชิ้น
หูฟังเสียงออกปกตินะครับ
520บาทแถม 1 ชิ้นฟรี
หูฟังอยู่ด้านข้างนะครับ
สั่งซื้อได้ที่ 098 333 4860 098 333 4861 และ
เสียงดีครับรุ่นนี้นะครับ โทนปรับได้ปกตินะครับ ปรับเสียงแหลมนะฮะ ตัวนี้จะเป็น volume นะครับ
098 333 4862
เลื่อนมาด้านซ้ายสุดจะเป็นเทปนะครับกอขวากอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ
ฟรี สั่งซื้อได้ที่ 098 333 4860 098 333 4861
อันนี้ที่อัดจากวิทยุนะครับ หูหิ้วสภาพดีนะครับ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ
君のあの人は今はもういない。
เสียงดีแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ
なのになぜ何を探して君は行くのか、あてもないのに。
Full Stereo นะครับ นะครับ ต่อไปเดี๋ยวฟัง เพลงไทยนิดหนึ่งนะครับ
ถามหัวใจเธอสักคำ
เสียงแยกซ้ายขวาชัดเจนดีมากนะครับรุ่นนี้ นะครับ เครื่องนี้ปุ่ม stop มันจะฝืดๆนะครับ แต่ก็ไม่มีผลนะฮะเด้งปกตินะครับ โอเคนะครับก็จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ